สวัสดีครับ podcast เต้ซี้ปึ๊ก อี พี สอง ครับผม วันนี้ผมได้รับเกียรติจากน้องแอร์อภิสิทธิ์รอดฉวางครับผม เจ้าของธุรกิจ พรมละหมาด พรมโยคะ ยี่ห้อกายอนะครับผม คนนี้นะครับเป็นคนที่เริ่มต้นธุรกิจตอนอายุ ยี่สิบสี่ ปี แล้วเริ่มการ ทำธุรกิจจากเงินลงทุนที่เรียกได้ว่าติดลบ ไม่มีจะกินเลยละครับผม น้องแอร์ทำยังไง แล้วเขาเริ่มทำแบบนี้ได้ยังไง ไปฟังจากปากของเขาเองเลยนะครับผม ยินดีต้อนรับน้องแอร์อภิสิทธิ์รอดฉวางครับผม
สวัสดีครับน้องแอร์อภิสิทธิ์รอดฉวางนะครับผม น้องแอร์ครับ แบรนด์ของน้องแอร์ชื่อแบรนด์อะไรครับผม
ครับ ก็แบรนด์ของผมชื่อว่าแบรนด์กายอครับผม
กายอนะครับผม
ครับ ครับ
ผลิตภัณฑ์ของน้องแอร์ณปัจจุบันมีอะไรบ้างครับมีพรมละหมาดเสื่อโยคะ
ครับ ครับ ครับอ่าแบรนด์แบรนด์กายอครับเป็นแบรนด์ที่มีสินค้าที่วางในท้องตลาดก็คือเป็นพรมละหมาดยางพาราเพื่อสุขภาพนะครับ เพื่ออ่าตอบโจทย์และแก้ไขปัญหาให้แก่พี่น้องมุสลิมอะครับเพราะว่าเราไปเห็นมาว่าพี่น้องมุสลิมในขณะที่เขาประกอบ ศาสนกิจนะครับหรือว่าทำการละหมาดเนี่ย บางท่านเขาจะมีอาการบาดเจ็บ เราเลยทำสินค้าออกมาภายใต้แบรนด์กายอครับ เป็นพรมละหมาดเนี่ยเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพให้แก่พี่น้องมุสลิมครับแล้วก็หลังจาก
ครับผม
แบรนด์กายอแล้วเรายังมีผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าเสื่อโยคะครับ อ่าเสื่อโยคะเนี่ยก็เราใช้ความถนัดที่ว่าเราแปรรูปยางพาราครับเริ่มแตะลายการผลิตแต่ว่าก็ยังเน้นในด้านสุขภาพ ก็คือแตะลายเป็นให้เป็นเสื่อโยคะครับผมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของเราในที่นี้คือเอ่อภายใต้แบรนด์โฮปครับแบรนด์โฮปเราทำเป็นเบาะรองนั่งยางพาราครับ
ครับ
ซึ่งเบาะรองนั่งยางพาราของเราเรา หุ้มด้วยกระจูดจักสานนะครับซึ่งเป็นของดีของตำบลทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงครับผม
อืม ครับครับน้องแอร์เริ่มคำถามแรกเลยน้องแอร์ การเริ่มต้นการทำธุรกิจของน้องแอร์
ได้ครับ
ในยุคที่เริ่มต้นนะครับยากเย็นขนาดไหนลำบากขนาดไหนครับผม
ครับ ก็ถามว่ายากเย็นขนาดไหนอะครับผมต้องบอกว่ามันสำสำหรับผมนะครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากด้วยเหตุผลก็คือ ในช่วงที่ผมเริ่มธุรกิจ ใหม่ๆอะครับ
ครับ
ในช่วงนั้นคือผมมันเป็นนักศึกษาอยู่ครับนักศึกษาชั้นปีที่สาม นักศึกษาตอนนั้นอยู่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับ อยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ แต่การเริ่มต้นธุรกิจของผมในตอนนั้นก็คือที่บ้านก็ไม่ได้ support เงินทุนอะไรมานะครับ เนื่องด้วยที่บ้านตอนนั้นก็ประสบวิกฤตก็คือราคายางพาราตกต่ำ
ครับ
ที่บ้าน ใช้คำว่าที่บ้านล้มละลายเลยครับผมไม่มีเงินที่จะส่งเสียผมเรียนอะไรประมาณนี้ครับ
ครับครับ
แต่ด้วยความที่ผมมองว่าตอนนั้นผมอยู่ชั้นปีที่สาม เราต้องการอยากจะมีเงินได้อย่างไวครับ
ครับ
เราอยากจะมีเงินเพื่อจะส่งไปให้ทางบ้านบ้างให้ทางบ้านได้ใช้จ่ายในในครอบครัวอย่างนี้ครับแล้วก็ผมมองไปว่า ถ้าผมยังรอเวลาปีตอนนั้นผมอยู่ปีสามแล้วยังเรียนต่อปีสักหนึ่งปีเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นคุณทางบ้านผมคุณพ่อคุณแม่ผมท่านจะ เออยังรอผมได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเริ่มทำธุรกิจมาตั้งแต่วันนั้นครับเพราะผมบอกว่าถ้าธุรกิจมันสามารถที่จะไปได้เนี่ย เงินมันน่าจะเข้ามาพอสมควรแล้วผมก็อยากจะ เอ่อเป็นค่าที่จะส่งให้ทางบ้านให้เขาได้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอย่างนี้ครับผม
ครับ
มัน
ครับ
เป็นอะไรที่ เดี๋ยวผมขอเล่านิดนิดนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผม
มันเป็นอะไรที่ผมมองว่า มันค่อนข้างที่จะคือต้องบอกอย่างนี้ครับผมมันไม่ได้จบทางด้าน marketing ทางด้านการเงินการบริหารธุรกิจอะไรเลยผมจบจาก สาขาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เราไม่มีความรู้พื้นฐานตั้งแต่การตั้งราคาขายครับผม
ครับ
เราไม่มีความรู้พื้นฐาน ในการคิดผลตอบแทนกลับมาณวินาทีนั้นของผมก็คือผมต้องการที่จะ ทำอะไรก็ได้ครับเพื่อให้มันออกมาเป็นเงินก่อน
ครับ
ครับผม
ชีวิต
ไม่มีเงินแหล่งทุนจากที่ไหนเลยเพราะว่าเราเป็นนักศึกษาครับผมก็เข้าใจเราเป็นนักศึกษาเราไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปหาธนาคารนู่นธนาคารนี่แล้วเพื่อขอกู้
ครับ
ผมไม่มี เอ่อใช้ใช้คำว่า มันมีแค่ใจครับผมมีแค่ใจจริงๆณณวินาทีนั้นครับ
ชีวิตอยู่แต่ในห้องแลบ
ใช่ครับผมคือในที่ฟิสิกส์ก็ส่วนมากก็จะเรียนเกี่ยวกับพวกระบบไฟฟ้า พวกระบบเอ่อพลังงานอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าพอ
ครับ
เบี่ยงเบนไปยัง เอ่อการแปรรูปยางพาราซึ่งเป็นอีกสาขาหนึ่งในคณะวิทยาศาสตร์คือสาขาโพลิเมอร์ครับ
ครับ
ผมต้องไปนับหนึ่งใหม่ตั้งแต่วันนั้นเลย แต่ผมอาศัยความที่ เอ่อผมใช้คำว่าผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ
ครับ
เพราะว่า
วัดดวงเรียกว่าวัดดวง
ใช่ครับผมใช่ครับคือข้างหลังผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพราะว่าที่บ้านมีสวนยางพารากี่ไร่คือเราขายทั้งหมด เราขายแม้กระทั่งหลังคาบ้านนะครับเพราะว่าตอนนั้นพอเวลาผมขอเงินจากทางบ้านไปแล้วคุณพ่อคุณแม่เขา ไม่รู้จะหาเงินจากที่ไหนคุณพ่อคุณแม่เลยแบ่งหลังคาบ้านบางส่วนไปขายแล้วก็ส่งเงินมาให้ผม ผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยผมรู้สึกแย่นะครับที่ว่าผมต้องทำให้ที่บ้านเดือดร้อนขนาดนั้นผมเลยตัดสินใจผมไม่ขอเงินจากที่บ้าน แล้วก็ไปมุ่งหน้าตั้งตาทำธุรกิจ ในขณะที่ไม่มีแม้แต่เงินแต่ว่า เอ่อด้วยความโชคดีด้วยครับด้วยความโชคดีของตัวกับผมที่เวลาผมไปขอความช่วยเหลือจากท่านอาจารย์ทางด้านภาคโพลิเมอร์ ให้ท่านช่วยสอน ก็ได้รับความเมตตาจากจากอาจารย์ท่านเป็นอย่างมากการทดลองในห้องแลบต่างๆนานาก็ ก็ได้ทางอ่า ทางห้องแลบอะครับเป็นคน ออกพวกค่าน้ำยางค่าสารเคมี อ่าให้ผมอนุญาตให้ผมใช้อุปกรณ์ต่างๆใน ช่วงแรกได้แต่ว่าในปริมาณที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
อืมครับโอ้ใจล้วนๆเลยนะครับ
ครับผมใช่ครับคือต้องใช้คำว่า ถ้าเราไปนั่งคิดเท่าแต่ว่าเออเดี๋ยวเราต้องหาเงินมาก่อนนะแล้วเราทำธุรกิจนะครับ ผมมองว่าไม่รู้ตอนไหนที่เราจะได้เริ่มครับและสิ่งสำคัญคืออันดับแรกเลยผมมองว่าเราต้องมี
ครับ
เอ่อ mindset ที่อยากจะทำธุรกิจจริงๆอะครับ
ครับ
คือใช้คำว่าไม่ใช่ทำแค่อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็เราก็เลิกไปครับ
ครับ
เราตั้งใจไว้เลยครับว่าเราต้องทำให้มันเกิดอะครับต่อให้มัน นานสักแค่ไหนเราก็จะสู้มันเราตั้งเป้าหมายไว้เลยว่า อ่าธุรกิจนี้เราตั้งใจว่าสักหนึ่งปีแล้วเราก็ ทำให้มันเต็มที่อะครับทำให้มันสุดๆไม่ใช่แบบ ทำสามวัน สี่วันเราหายไปแล้วก็กลับมาทำอีกแบบแบบแบบนั้นผมว่ามันเหมือนกับไม่เต็มที่กับสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้ครับผม
อืม โอ้โหเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับน้องแอมครับผม
ครับ
เอาละครับโอ้เสียดายที่แบบเรามีเวลาคุยกันน้อยเดี๋ยววันหลังเราต้องคุยกันยาวกว่านี้เอาผมขอเริ่มคำถามที่สองเลยนะครับ
ครับ
ถ้าสมมุติว่ามีเงินหนึ่งพันห้าร้อยบาทเนี่ย สามารถที่จะเริ่มทำธุรกิจได้ไหมครับน้องแอร์
อืมสำหรับตัวผมแล้วผมมองว่าหนึ่งพันห้าร้อยบาทนี้เป็นอะไรที่เยอะแล้วนะครับในการเริ่มต้นธุรกิจของผมอย่างนั้นผมจะยกตัวอย่างเช่นนะครับ
ครับ
ตอนที่ผมเริ่มทำธุรกิจนะครับผมต้องบอกเลยว่าตอนนั้นผมเงินกินข้าวผมก็ยังไม่มีครับ ผม
เงินกินข้าวยังไม่มีแต่
<laughs> ใช่ครับผม
แต่คิดการใหญ่ทำธุรกิจโอ้ใจลุก
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
ครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยคือช่วงนั้นเหมือนที่ผมเล่าไปเมื่อข้างต้นแล้วครับว่าที่บ้านล้มละลายมาคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่มีเงินที่จะส่งเสียผมเรียนแล้วใช่ไหมครับ เงินที่ผมมีในในทุกๆวันก็เป็นเงินที่คุณพ่อคุณแม่ส่งมาก่อนหน้านั้นซึ่งมันก็อยู่ที่ประมาณสี่ถึงห้าร้อยบาทแล้วทุกๆวันผมก็ต้อง บางวันผมพอเงินหมดก็บางทีก็ไปไปขอยืมเงินเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับแต่ใจผมอะครับคืออยากจะทำธุรกิจ หนึ่งพันห้าร้อยบาทเหมือนทางผู้ดำเนินรายการสอบถามว่าดำเนินดำเนินธุรกิจได้ไหม สำหรับผมแล้วผมเชื่อว่าหนึ่งพันห้าร้อยบาททำได้อย่างแน่นอนครับ
ครับ
ตัวอย่างเช่น ผมในขณะนั้นเดินเข้าไปหาห้องแลบครับ เราไม่ต้องไปคิดว่าเราต้องลงทุนไอ้นี้ก่อนเราต้องลงทุนไอ้ตัวนั้นอ่าลงทุนไอ้นี้หมื่นหนึ่งลงทุนไอ้นั้นสองหมื่นไอ้นี้สามหมื่นเราล้มเลิกความคิดตรงนี้ไปก่อนครับอันดับแรกผมอยากให้ทุกคนคิดไว้ก่อนว่าเราจะทำสินค้าอะไรออกมา
ครับ
อันดับที่สอง สินค้าที่เราทำมานั้น มันมีห้องแลบหรือว่าเราสามารถที่จะไปโคกับคนใดคนหนึ่ง หรือบริษัทใดบริษัทหนึ่งได้ไหมเช่นเขามีเครื่องจักรนี้นะ สินค้าของเราที่เราตั้งใจไว้เนี่ย บริษัทนั้นสามารถทำได้หรือเปล่า หรือ
ครับ
ที่อื่นบริษัทอื่นๆเขาสามารถที่จะประยุกต์เครื่องจักรเขาเครื่องไม้เครื่องมือเขาที่เขามีอยู่เนี่ย ให้ทำออกมาเราให้ทำให้เป็นของเราเนี่ยครับออกมาสักตัวอย่างหนึ่งก่อนสักสองสามชิ้นออกมาดูก่อน ตัวอย่างของผมที่ผมจะยกตัวอย่างก็คือผมทำมาแล้วเนี่ยก็คือ ผมไปใช้อุปกรณ์ต่างๆ นานาในห้องแลบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำยางพารา ไม่ว่าจะเป็นตัวสารเคมี ไม่ว่าจะเป็นตัวอุปกรณ์ในการแปรรูปทุกสิ่งทุกอย่าง ผมใช้ในสเกลห้องแลบทั้งหมดเลย
ครับ โอ้
ตัวพรมละหมาดของผมที่ผมนำไปขายนั้นนะครับ โดยปกติแล้วพรมละหมาดมันจะมีไซส์มาตรฐานก็คือ กว้าง เจ็ดสิบเซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรครับ แต่ในช่วงเริ่มต้นธุรกิจของผม ผมจะไม่ทำขนาดใหญ่เท่านั้นก่อนครับ ผมทำขนาดเท่าฝ่ามือขึ้นมา เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหนึ่งเราไม่มีเงินทุนครับ
ครับ
สองเราต้องการทำสินค้าเพื่อที่จะให้ลูกค้าเห็นว่าสินค้าที่เราทำมาเนี่ย คุณสมบัติของมันสามารถที่จะรองรับ แรงกระแทกบริเวณหัวเข่าได้อย่างดีนะ ผมตอนนั้นไม่มีเงินครับผม ตัวแม่พิมพ์ไม่ต้องไปพูดถึงครับว่าเราจะต้องซื้อสเตนเลสซื้อเหล็กแล้วก็ให้เขาพับ มันหลักพันแน่นอน ซึ่งผมไม่มีตังค์
ครับ
ผมนำเอาฟิวเจอร์บอร์ดครับ ฟิวเจอร์บอร์ด ฟิวเจอร์บอร์ดก็ไม่ได้ซื้ออีกนะครับ ฟิวเจอร์บอร์ดของผมก็คือ ผมไปหาตามห้องเรียนต่างๆ ที่เขาเหลือใช้ที่เขาจะทิ้งครับ ไปนำมาแล้วก็พับ ให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยม ขนาดเท่าฝ่ามือ แล้วก็เวลาผมตีน้ำยางอะไรลงไป
ครับ
ผมก็เทลงน้ำยางลงไปในช่องกล่องของฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ แล้วก็อบอะไรออกมา หลังจากนั้นผมก็เอาสินค้าตัวนั้นนะครับ ไปเร่ขายตาม มัสยิดต่างๆ ให้ลูกค้าเขาเห็นว่าเรามีสินค้าออกมาให้เขาเห็นจริงๆนะ แต่มันอาจจะไม่ใช่ตัวจริงอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ในจำนวนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ผมมองว่าสิ่งที่ผมทำมันผมน่าจะใช้เงินน่าจะสัก สองถึงสามร้อย บาทใน ในการที่จะเติมน้ำมันออกไปหาลูกค้าเท่านั้นเองครับผม
โอ้โห นี่ต้องบอกว่าใจและความกล้าจริงๆโอ้ สุดๆจริงๆครับความกล้าบ้าบิ่นเลยนะครับผม
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับน้องแอร์ครับผมขอคำถามสุดท้ายนะครับไม่ไม่เชิงเป็นคำถามนะครับฝากกำลังใจในภาวะวิกฤตโควิดแบบนี้ครับผม
ได้
จะเราจะตั้งหลักยังไงจะสู้ยังไงครับผม
ครับ ครับ ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ผมเชื่อว่าสถานการณ์โควิดเนี่ย ส่งผลกระทบต่อทุกๆคนอย่างแน่นอน สถานการณ์โควิดแพร่ระบาดมาตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็ในประเทศไทยเราก็เมื่อปี สองพันยี่สิบ ช่วงต้นปีที่ผ่านมา ทุกธุรกิจทุกๆท่านได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนผม ขอเป็นกำลังใจให้แก่ทุกๆท่านนะครับเราอย่ามองว่าพอเราเจอปัญหา แล้วเราจะท้อผมเชื่ออย่างนี้ครับเราท้อได้ครับแต่ว่าเราต้อง พยายามที่จะมองไปข้างหน้าครับชีวิตเราสิ่งสำคัญคือวันนี้เรายังมีลมหายใจครับ
ครับ
สิ่งมันเกิดเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วครับสิ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดคือลมหายใจวันนี้เรายังมีลมหายใจ เราถ้าตอนนี้เราเหนื่อยเราขอแค่เราหลับไปสักวันหนึ่งครับผมหลับไปสักชั่ว หนึ่งแล้วเราตื่นขึ้นมาแล้วก็เราพร้อมจะสู้ต่อไป เมื่อเราเจอปัญหาสิ่งต่างๆนานาผมอยากให้ทุกท่านมองรอบตัวเราครับยังมีใครบ้างยังมี คุณพ่อคุณแม่ พี่ชายน้องชายคุณลุงคุณป้า สิ่งคนรอบข้าง รอบตัวเราครับ เขาพร้อมที่จะให้กำลังใจแก่ตัวเราแล้วสิ่งสำคัญคือ ล้มได้ครับแต่ว่าต้องลุกขึ้นให้ไวที่ที่สุด พยายามครับพยายามที่จะมองหาโอกาสธุรกิจตัวนี้ ตอนตอนนี้ตัวอย่างเช่นตอนตอนนี้เรากำลังทำธุรกิจ อ่า อ่าตัวนี้อยู่แต่ว่าธุรกิจตัวนี้มันอาจจะไปไม่ได้ในช่วงนี้เราก็พยายามที่จะมองหาตัวอื่นไปทำก่อนนะครับ เราไม่ใช่ว่าจมปลักอยู่กับธุรกิจตัวนี้เราพยายามมองซ้ายมองขวาดูว่าในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ย ลูกค้าหรือประชาชนทั่วไปเขามีความต้องการอะไรบ้าง ก็ทำธุรกิจตัวนั้นไปไปก่อนเพื่ออะไรครับเพื่อให้ธุรกิจตัวนั้นครับกลับมาหล่อเลี้ยงชีวิตเราในแต่ละวันออกไปก่อนแล้วเมื่อใดที่สถานการณ์โควิดกลับมาดีขึ้นและผมเชื่อว่าโควิดนั้น สถานการณ์โควิดในประเทศไทยนั้นจะ ค่อนข้างที่จะดีขึ้นมาเรื่อยๆอย่างแน่นอนครับและเมื่อนั้นธุรกิจที่เราทำอยู่หรือโอกาสต่างๆนานาก็จะวิ่งเข้ามาหาเราเราก็จะกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติได้อย่างแน่นอนครับผม
โอ้โหวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องแอร์อภิสิทธิ์รอดสว่างเป็นอย่างมากนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับสำหรับสาระความรู้และประสบการณ์ดีๆที่มาแชร์กันในวันนี้นะครับขอบพระคุณน้องแอร์มากครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับขอบพระคุณมากๆเลยครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับน้องแอร์ครับขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณน้องแอร์อภิสิทธิ์รอดฉวางมากๆนะครับผม ส่วน podcast เต้ซี้ปึ๊ก อี พี ต่อไปจะพบกับประสบการณ์ดีๆจากท่านใด อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ podcast เต้ซี้ปึ๊กด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับผม